ผู้ไทยบ่
ผู้ไทย
เว้าผู้ไทยก็ได้
ผู้ไทย
ข้อยนี่เว้าได้อยู่บ่ผู้ไทย
ก็เว้าได้
บักพริกนี่เขาจะเอิ้นว่าบักคิด
มะขิด
บักขิด
มะขิด
หัวเข่านี่ หัวเฮาบ่
หัวเฮา
หัวเฮา อุ้ย ข้อยก็เป็นตัวแหละเนาะ ถ้าเป็นอัน สิไปเป็นลูกไผ่ผู้ไทยอยู่ดอก สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของจูนชาแนลนะคะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ ตอนนี้อยู่กับคุณแม่ของพี่เอนะคะ ยังบ่ได้เมือบ่แม่
แล้วก็
ฮะ
ยังบ่ได้เมือบ่
ยังบ่ได้เมือ
ที่ 26 ยังบ่ได้ไปแสดง
ที่แรกว่าสิอยู่เดือนหนึ่ง วันนี้เขาสิพาไปเฮ็ดอีหยังบุ วันที่
ไปเฮ็ดหยัง
สิเอาคอมพิวเตอร์ไปส่งอ้ายว่าซั่น
อ๋อ
ก็เลยสิกลับนำเขาก่อน
อ๋อ
คันอยากมาก็มากับแม่แอนใหม่
โอ้ ต่อมื้อใด สิเมือมื้อใด
วันที่ 28 นั่น
28 บ่สิเมือ นะคะ
อยู่เสียละสามเนาะ
ครับ โอ้ย อยู่โลด
ยายนวล ยายน้อย ยายนี
ยายนวล ยายน้อย ยายนี
ยายนวลเขาโทรศัพท์
เพีย
ยายนวลดู ยายนวลซื้อโทรศัพท์ใหม่
พี่ สวัสดีค่ะ ยายนวลเราซื้อโทรศัพท์ใหม่นะคะ
พยาบาลซื้อแล้ว
เพิ่นกำลังเฮอ เพิ่นกำลังเฮอ
แม่นเฮอเด้อ
พยาบาลซื้อ
สวัสดีค่ะแม่
หัดกับเฮอ
หัดกับเฮอบ่
เออ
หัดกับเฮอนะคะ ครั้งแรกนะคะ ที่ถ่ายคลิปกับยายนวล เฮาสิพ้อกันตลอดอยู่นะคะ ตั้งแต่อยู่อุดรนะคะ ที่ไปขึ้นบ้านใหม่นะคะ พุ้น คุยกับอันลูกเต้าหลาน
หลาน
พุ้นนะ
กำลังโทรเป็นมื้อนี้
เพิ่นกำลังโทรเป็นนะคะ โอ้ย คือสิได้ใช้ทัชสกรีนแท้ พึบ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 เลยบ่
ฮะ
คือสิได้ใช้ทัชสกรีนจังซี่แท้
ปัด
ถ่ายรูปลงในเด้อ ข้อยแอดเจ้าเป็นหมู่แล้วในเฟซนั่น
<laughs> นี่ล่ะหลานน่ะ ยาย หักยาย ติดตามยายอยู่ตลอดไปไสน่ะ
จ้า อันเพิ่นขอบคุณเพิ่นคือกัน เพิ่นติดตามนะคะพี่น้อง ติดตาม ติดตามทุกคนนั่นแหละ เพราะว่าตอนที่ไป ตอนไปอุดรนั่นบ่เห็นเธอ
แม่น บ่ได้เห็นกัน เพราะว่าได้เห็นตั้งแต่พี่ลุย
นั่นก็เลยว่าบ่ได้พ้อกันนะคะ
เอาว่างประดนอยู่อุดร เออ
เอากินอยู่บ่นี่แม่
ทักมาอีกเด้อ
แม่
ประดนรู้จักจิกจิก
บ่ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่หม้อ
เอาแม่แกงหน่อไม้บ่ กินแกงหน่อไม้บ่
แซ่บแท้เด้อ แกงหน่อไม้อัน
แกงหน่อไม้บ่
แกง
เอานี่ข้าวเหนียว
น้ำตาลเพื่อสิกิน
น้ำตาลซื้อมาให้เพิ่น น้ำตาลกัน เพิ่นอยากกินไก่ทอด ผู้ดีผู้ใหญ่บ้านว่าเขาพอดีข้อยหิวข้าว ข้อยก็อยากกินไก่ทอดคือกันว่าซั่น เห็นแต่แม่เพิ่นโพสต์ว่ายายนวลได้โทรศัพท์ใหม่
กำลังสอนกันชั่วโมงหนึ่งดอก
ฮะ
หลานผู้นี้นะพ่อ บวชก็จบหมดทั้งสาม
อืม
ปริญญาได้รับสามใบ
เก่ง
เป็นข้าราชการ อยากอิสระ อยากเฮ็ดหยัง
อยากรีแลกซ์ อยากอิสระตามของเขาเจ้าล่ะครับแม่
บัดนี้มันก็ดึงคนเขาไปทำงานอยู่อุดรสองคนแล้ว
เฮาบังคับผู้ใดบ่ได้
แม่น มันว่าบ่มัก
ปล่อยเขาเจ้าโลดแม่
มักอิสระมันว่า มันสิทำงานราชการบ่ยากจักหน่อย
เสื้อมาอยู่พี้ก็ได้ใหม่นี่นี่
มีแต่ใหม่
ซื้อเมื่อวาน
ใหม่เบิดนะคะ
ซื้อมาให้เมื่อวาน
แม้แต่กางเกงในพี่น้อง
กางเกงใน
มาอยู่พี้เป็นแนวใดแม่
โอ้ย สบายใจ มันเงียบ รถบ่มีอื้ออากนั่นนะ
จะบ่คิดฮอดอัน
สงบดี
จะบ่คิดฮอดทางพุ้นบ่
ก็คิดฮอดอยู่
คิดฮอดก็อดเอาบ่
เคลียร์นั่นล่ะ สิมาเคลียร์มื้อวันที่ 27 นี่
27 แม่นบ่
แม่สิไปตอนนั้นตอนนี้ตอนนี้ อันนี้ อันนั้น อันนั้นนี่
ฉีดวัคซีนแล้วบ่
บ่เดี๋ยวเฒ่า
กล้าฉีด
บ่กล้าฉีดบ่ อันนี้แม่ฉีดครบแล้วเนาะ
แม่นีนะจ๊ะ
แม่นีครบแล้ว ของหนูก็ครบแล้ว ของหนูก็ครบแล้วนะคะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ความสุขกับผู้เฒ่า พุ้น คุณยายลาวนอนอยู่ พุ้น นอนหลับพุ้น บักตูมบ่หน่วยใหญ่ๆ น่ะ
บ่ พี่แคทเหี่ยวมา มากัน
นี่มันอิหยังก็
บักส้มโอบ่
บ่
แคนตาลูปติง
อ๋อ แคนตาลูปบ่
แม่นส้มโอล่ะ ส้มโอ
คือส้มโอเนาะ
พี่แคทเหี่ยวเหมือนเดิม
นี่แหละเนาะแม่ อยู่จั่งซี้เมาะๆ แม่ๆ จั่งซี้ล่ะเนาะ มื้ออื่นมันก็สิได้ลงไปเบิ่งหมอลอกหมอลำ แต่มันก็ดีอย่างหนึ่งเด้ เฮาบ่ได้ไปเล่นข้างนอก
แม่น
หนึ่ง การขับรถขับลามันก็ดีแม่
แม่น
แล้วก็มันอยู่บ้านเฮานำ
แม่น
อยู่บ้านเฮานำก็สบาย
ความเสี่ยง
แล้วก็ความเสี่ยงบ่มี โรคภัยมันหลาย
โอ้ย ดีดี
แม่นบ่ล่ะ ก็คือจั่งเจ้าไปนู่นแหละ ได้ข่าวว่าไปหน้าฮ้านพ่อใหญ่วีระพงษ์พู้นแหล้ว
ว้าย มื้อวันที่ 26 นี่ไปซ่อมเบิ่งซั่นแหล้ว
เอาไว้อีกแล้ว
กินยาเขานี่ก็
นี่
โอ้ เฒ่าก็ซั่นดอก หายใจเนาะ เดี๋ยว
เอา แต่มื้อขึ้นบ้านใหม่ก็ยังฟ้อน ข้อยก็ยังฮ้องกากกากอยู่ข้างรอบบ้านอยู่เด้
เราไปเป็นรำวงชาวบ้านซั่น 4 ปียาย
เอา
รำวงดีนี่ล่ะ รำวง
รำวง
รำวงสมัยก่อน
สาวน้อยผู้ไทย
วงนางไอ้ หมอลำ บัตรละ 5 บาท 3 บาทยาย
จักปีก่อแม่
บัตร 5 บาท
บัตร 5 บาทเนาะ
บัตร 5 บาท 4 ปีนะคะ
ไปทางใต้แม่นบ่
สำพอเนาะ บิ๊กก็สิได้เพิ่นนี่ล่ะ
เอามาทางใต้บ่ยาย แล้วก็เป็นบัตร 5 บาท
บ่ ตะกี้นั่นบ่แม่
ลางเทื่อก็หันพระหัน
แม่น แต่เพิ่นบ่มั่วเด้ 5 บาท ไผบ่มีบัตรก็คือบ่เต้น
แม่นบ่
ถ่ารออยู่ซั่น
บาดนี้เขาว่า
แม่นบ่
ผู้จักบาทได้ ผู้ละจักบาท หักหาหักเดียว เหลือ 4 บาท 4 บาทก็ตาม กูบ่ได้เกี่ยว 4 บาทที่กูบักหัว กูไปเห็นผู้บ่าวกูเอา
4 บาท
ก็ม่วนแล้ว ม่วน
นี่แหละค่ะ ตามมาความสุข
ไปเห็นผู้บ่าวแล้วเฮาก็พอใจแล้วเด้ บ่ได้ไป
แม่นบ่
ต้องการเงินเด้
เออ ความ
อันหนึ่งต้องมีผู้หนึ่งล่ะ คันได้ 2 บาทเด้อ มื้อนี้ได้ผู้ละ 2 บาท เออ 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 แล้วบ่ได้เกี่ยวกับ 2 บาท
เดินเข้าไปก่อนมีแต่พวง
สมัยตะกี้บ่
อู้ เอาแล้วแต่ผู้อื่นแล้วแม่นี่ ผู้อื่นก็ตามเขาเลยเนาะ
นี่แหละครับพี่น้อง โอ้ย ความสุขของผู้เฒ่านะ ข้อยละคิดฮอดแม่ข้อยเด้ แม่ข้อยก็ตายแล้วล่ะ อยู่เทิงสวรรค์ชั้นฟ้าพุ้นล่ะ
ก็อยู่นำลูกเห็นล่ะ เพิ่นให้เมิดแล้วนี่ เพิ่นให้เจ้าเมิดแล้วเด้
แม่น
ร่างกายผมยังเราทอดถ่ายทอดให้เจ้าแล้ว เจ้านี่คือแม่
ครอบครัวข้อยนั่น ครอบครัวข้อยนั่น เหลือแต่ข้อยกับน้องชาย
บัดนี้
พ่อแม่ตายเบิดแล้ว
อยากได้บุญบ่ อยากให้แม่ได้บุญบ่ พาแม่ไปวัด นี่ล่ะ เจ้าของนี่ล่ะไปวัด
แม่นค่ะ หนูไปตลอดค่ะ หนูไปทำบุญตลอด
เลือดเพิ่นก็ปันให้
ทำบุญตลอด
เพิ่นให้หมดแล้ว
แม่น เพิ่นให้เฮาเบิดทุกอย่างแหละ ก็คือว่า แม่น ก็คือตามที่ผู้เฒ่าเขาเจ้าว่าน่ะเนาะ ก็คือว่าคนที่ไปแล้วก็คือเบิดเวรเบิดกรรม
ไปแล้วเบิดเวรกรรม เพิ่นหักส่งอันเฮาไปอยู่นี่
ก็คือคนที่ยังอยู่ก็คือยังใช้เวรใช้กรรมต่อไป เฮาฮู้ คนเฮารู้แต่วันเกิดแต่ไม่รู้วันตายนะครับพี่น้อง เออ เอา นั่งกินข้าวอยู่นำกันซื่อๆ นี่ก็ตายได้เด้
แม่น
อีหลี ตัดข่วงหัวใจดังปุดเลยเด้พี่น้อง
เพิ่นมามันจะได้อยู่หลาย
เพิ่นติดตามหนูอยู่ค่ะ เพิ่นติดตามหนู โห แม่นมาดามจูนบ่ ก็ว่าแม่นอยู่ เพิ่นติดตามทุกคนนั่นล่ะค่ะ
ลูกชายของน้อง
ลูกชายของน้อง แม่เป็นคนผู้ไทยบ่
ผู้ไทย
เว้าผู้ไทยก็ได้
ไทย
ข้อยนี่เว้าได้อยู่บ่ผู้ไทย
เว้าได้
บักพริกนี่เขาจะเอิ้นว่าบักคิด บักคิด
มะขิด
หัวเข่านี่ หัวเฮาบ่
หัวเฮา
หัวเฮา อุ้ย ข้อยก็เป็นตัวละเนาะ ถ้าเป็นอัน สิเป็น ไปเป็นลูกไผ่ผู้ไทยอยู่ดอก
เออ ดี คนดี
ดีเอ้ย เพิ่นนี่
หัวดี
คันเห็นยายไหม เอ้ย
ผู้ใหญ่บ้าน
ซื้อหยังมา
ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านเอามาอยู่นำนี่ก็นะ ที่หนึ่งคือกัน
มักคือกัน
มักคือกันนะครับพี่น้อง แต่ก่อนเพิ่นก็ลำบ่เป็นคือกันนั่นล่ะ การพัฒนาของคนเนาะแม่เนาะ ถ้าคนเฮาบ่มีการพัฒนามันก็บ่เก่งนะคะ เขาเจ้านั่นเว้าว่าข้อยกับน้ำตาลนั่นคือแม่กับลูก ข้อยแพงมัน แพง แพงอีหลี
ดำคือกัน
ส่งเสริมเข้าไปสอน
แม่น หนึ่งดำคือกัน สองก็คือว่า นางเป็นเหมือนกันกับหนู ก็คือไม่มีแม่ เฮาก็เลยแบบว่า เคมีมันเข้ากันล่ะค่ะแม่ คลิปนี้อย่าดราม่านะครับพี่น้อง เพราะว่าหนูรู้จักน้ำตาลตั้งแต่ที่อุดรนะคะพี่น้อง ตั้งแต่ไปขึ้นบ้านใหม่ ตั้งแต่ไปขึ้นบ้านใหม่ผู้ใหญ่บ้าน
ก็ตามกันมาเบิด
เป็นมิตรดีกว่าศัตรู
เป็นมิตร ถูกต้องนะคะ อุ่นมาแล้ว มาแล้ว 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 แม่เอ ขอถ่ายคลิปนะแม่เจ้า
อะไรที่รัก
ที่รักข่อยนั่นน่ะ นี่ล่ะครูร้องเพลงข่อยนั่น
ถ่ายรูปนำยายสองยาย
ใช่ นำยายสองยาย
ลูกเขย
อุ้ย
นี่ค่ะ
มาแต่ไสน่ะ
มาแต่ห้อง เล่นอยู่นำแม่เย็น พี่หมี บัดนี้ก็มาเล่นอยู่ห้อง แล้วมาต้มก๋วยจั๊บ
นี่แม่กินนี่บ่
ของหวานบ่
บ่ เอามื้อหน้าถ้ากินของหวานสิซื้อมาให้ มากินของหวานอีหยัง
ก็จะไปซีเกต
บ่ กะละว่าทอดไข่ ทอดอ้น ทอด
ทอดไก่ แล้วซื้อมาให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับน้องน้ำตาลเพิ่นฝากซื้อ แม่หนูหิวข้าวก็เลยว่าซื้อมาให้เพิ่น
ไปซื้อไส
ซื้ออยู่เลิง เขามาเลิง ตะเลิง เลยแวะมาซื้อ นี่ล่ะพี่น้อง คนที่ร้องเพลงนำกัน
แม่ลูก แม่ลูก บ่มีเวลาถ่ายคลิปกันดอก
โอ้ย แม่งไม่เข้าตานั่นน่ะ
โอ้ย
จังซี่ล่ะครับ บ่มีฮอดเวลาถ่ายคลิปนำกัน มื้อไปเอโนชาก็บ่ได้ถ่าย
พากันแล่นนั่น
นั่งหัวขวนกันอยู่นะคะพี่น้อง นี่แหละค่ะความสุขของเฮานะคะ สองเฒ่า
ไปต้มก๋วยจั๊บกันได้ไง
ไปละเด้อ ไปละเด้อ ดูแลสุขภาพกันนำเด้อ พี่น้องเอฟซีสู่ผู้สู่คนเนี่ยค่ะ อยู่กับยายนวลนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ